สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ Bally Ferio RS Channel นะครับ วันนี้เราก็มากันที่สวนภูมิรักษ์ 2 นะครับก็เป็น fitness center เนาะ แล้วก็จะมีสแควร์โคราช Extreme Sport Field นะครับ หรือศูนย์ออกกำลังกายของโคราช นะคะก็เกือบเกือบใจกลางเมืองนะครับ ของจังหวัดนครราชสีมาในเมือง ของเรากันนะครับ ซึ่งข้างหน้าก็จะมีทางสะพานนะครับขึ้นไป ในส่วนของลานกิจกรรมตรงกลางนะครับ ในส่วนของลู่วิ่งเนาะก็จะเป็นทางยางมะตอยนะครับ มีระยะทางทั้งหมด 680 เมตร นะจากที่ไปแอบวิ่งกันมาก่อนนะครับ ไปโอเค เดี๋ยวเราเข้าไป ดูกันในจุดต่างๆนะครับ ตั้งแต่100 200 300 400 500 600นะครับ เราจะเดินเข้าไปถ่ายกันเรื่อยๆครับผม ตรงนี้ก็เป็นจุด100 เมตรนะครับสำหรับ มาจากด้านหน้านะครับก็จะมี ตรงนี้มีแป้นบาสให้2แป้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรม เราจะตีแบดได้นะครับแล้วก็มี อุปกรณ์ให้ เช่าด้วยนะครับจะให้เป็นให้ยืมเนี่ยนะครับ ก็ อยู่ กันตรงนี้นะครับจุดให้เช่าบริการนะ แล้วก็เราเดินไปอีกนิดนึงนะครับ ข้างหลังก็ จะมีในส่วนของ สนามฟุตซอลเล็กนะครับ ก็ยังไม่มีคนมาก็เป็นตีแบดไปก่อน นี่ก็ตีแบดเช่นกัน นี่แล้วก็มีน้องเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ กับปั่นจักรยานเนาะ ก็ ทางก็ยังน่าจะเหมาะกับการวิ่งการเดิน ซะมากกว่านะครับ แต่เราก็จะไปกัน เรื่อยๆครับผม ครับเมื่อเราเดินมาถึงจุด200 เมตรนะครับตัวนี้ก็จะเป็น มีสระน้ำนะครับ ขนาดใหญ่ประมาณนึงครับแต่ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้เก็บขยะกับปล่อยน้ำนะครับก็น่าจะ ว่า มีกิจกรรมต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลอยกระทงหรือ อะไรนะครับแล้วก็ จะมีโดมตรงนี้นะครับกับจุดนั่งเล่น นี่ก็เป็นจุด300 เมตรนะครับซึ่งก็จะตรงข้ามกับ ตรงที่เป็นโดมพอดีเลย นะครับเดี๋ยวเราก็ จะแทรกรูปให้นะครับในส่วนของ ช่วงเดินถัดไปนะครับก็จะเป็น สะพานนะครับข้ามเข้าไปในสู่ของลานกิจกรรมตรงกลางได้ด้วย เนาะเดี๋ยวเราไปเดิน ดูกันอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็มากันที่400 เมตรครับก็มองทางซ้ายก็จะมีเครื่องเล่น เด็กเล่นด้วย นะ ก็จะมีเด็กๆเล่นอยู่นะครับแล้วก็เราก็ใกล้ถึงสะพาน ตรงนี้แล้วครับ อันนี้ก็จะมี หมาจรเข้ามาด้วยนะครับเมื่อกี้ผมก็วิ่งมาก็จะมี เชิงจะกัดกันนะครับแต่ก็ไม่ได้กัด ผู้ที่มาออกกำลังกายครับ มีเสียงทักทายด้วยกุ๊ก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  นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะ เดินกันให้ครบรอบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมา ดูสะพานกันนะครับ ขยับกันมาถึงจุด500 เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทางขวาก็จะเป็นหอพักมุขมนตรีครับกับ ตลาดสวายเลียงนะครับทางฝั่งซ้ายก็ จะมีเครื่องเล่นให้เด็กๆนะครับหรือว่า เป็นผู้ใหญ่ก็ได้มาซ้อมเดินนะครับขึ้นลงเนาะ ออกกำลังกายได้แล้วก็มีจุดนั่งเล่นได้ นะครับส่วนข้างในก็จะเป็น ทางลงสระน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ มี จุดเชือกนะครับแต่ก็มีเสาล้มอยู่เสาหนึ่ง นะ แล้วก็ จะเป็นโค้งซ้ายโค้งสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็จะเข้าชิคเคนในส่วนของ จุด finish และจุดสตาร์ทที่ หน้าทางเข้าสวนภูมิรักษ์ นะครับ ข้างนอกก็จะมีอาหารการกิน ให้ท่านได้ ซื้อกลับบ้านรับประทานนะคะสำหรับใครหิวเนาะแล้วก็มีข้างหน้าก็จะมีร้านสะดวกซื้อนะครับ เราจะมา ดูตรงนี้กันนะครับในส่วนของสะพาน เดี๋ยวสักครู่เราจะไปชมด้วยกันพร้อมกัน นะครับ อันนี้ก็600 เมตรแล้วครับ อยู่นิดเดียว ก็อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ ลู่วิ่งนะครับรอบหนึ่งก็จะโดยประมาณจาก ที่จับ GPS ที่วิ่งลอง1รอบนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ680 เมตร นะครับ ก็ถือว่าเป็นระยะที่ ย่อมๆครับโอเค วิ่งกันสบายๆนะครับ ก็ อาจจะวิ่งสัก 3-4-5 รอบก็ได้เนาะ ให้ หัวใจได้ทำงานนะครับ แล้วก็ ใกล้ถึงจุดข้างหน้าแล้วครับก็จะเป็นสะพาน นะครับที่ตรงไปลานกิจกรรมตรงกลางนะครับ แล้วก็ ในส่วนตึกทางนู้นก็จะมี ห้องน้ำไว้ให้บริการด้วยแต่ว่าจะมีเป็นระยะเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวกัน ขึ้นสะพานกันไปครับผม ไปตอนนี้เราก็ไปพักเหนื่อยกันมากันแล้วครับแล้วก็เดินกันต่อเลยครับผม เราก็ดูบรรยากาศกันไป รอบๆก่อนนะครับตรงนู้นก็จะมีจุดจอดรถด้วยนะครับ ลานกิจกรรมข้างหน้าครับก็จะมีวัยรุ่นนะครับ ก็มาออกกำลังกายกันค่อนข้างเยอะเลย นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะ เดินไปตามสัญญาครับ ในส่วนของสะพาน นะครับ กับทางลง น้ำแล้วก็มีจุดพักตรงนี้นะ ซึ่งต้นนี้ก็ สวยงามนะครับ ต้นใหญ่กิ่งแผ่กิ่ง นะครับ สวยงามมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นลานเปตองด้วยนะครับ ถ้าใครมีลูกเปตองก็ สามารถเอามาคอยแก่งมันโยนกันได้ นี่ก็จะมีจุดพักผ่อน ด้วย เราจะไปดูแสงพระอาทิตย์ ตกดินกันนะครับ ก็จะได้เห็นบ้างบางส่วนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บรูปมาฝากกันด้วยครับ สักครู่สักครู่ เราก็กลับมาเส้นทางเก่าของเราต่อนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีคนเล่นสเก็ตนะครับ ก็เป็นลานสเก็ตได้เนาะผมไม่รู้เรียกว่าถูกไหมก็ลานเซิร์ฟสเก็ตหรืออะไรเงี้ยครับ ก็จะมีในจุดของเหล็กนะครับ กับตัว ramp ที่ให้วิ่งแล้วกระโดดขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ก็ ทางนั้นก็จะมีจุดปล่อยตัวมี อะไรได้นะครับ แต่ว่า ให้ระวังทางนี้นะครับเผื่อ แรงเกินไปนะครับ ก็อาจจะระวังตกน้ำได้ นะครับ นี่เราก็จะลงไปข้างล่างกันครับ มีน้องๆมาถ่ายรูปด้วย ก็ตรงนี้ก็จะมีประตูนะครับกันไว้ให้ไม่ตก เด็กตกน้ำนะครับ ตอนนี้ก็สามารถทำกิจกรรมนะครับ ก็จะมีลอยกระทงได้นะครับหรือจะมาปล่อยปลานี่ก็ยังไม่แน่ใจ เนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพ สะพานสุดท้ายที่เราจะไป กันของจุด ที่นี่นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะแนบรูปให้เช่นเคยครับผม จุดสุดท้ายแล้วนะครับนี่ก็จะมี วันนี้มีคนมาเล่นสเก็ตอยู่2คนนะครับ ตอนนี้เราจะมีแถมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเครื่องเล่นของเด็กด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับจุดเชื่อม นะครับ สามารถมาถ่ายรูปเล่นกันได้ครับ แล้วก็จุดสุดท้ายจะเป็นตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ตัวใช้แขนนะครับ ตัว เป็น Air Walk เป็น นี่นะครับ แล้วก็มี จุดให้เด็กเล่นสไลเดอร์ด้วยนะครับ เครื่องเล่นต่างๆ ก็รบกวนให้มีผู้ใหญ่มาช่วยดูแลกันเด็กน้อยด้วยนะครับ เผื่อการวิ่งหนีวิ่งหายไปไหนด้วย นะ โอเคครับ วันนี้ ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ ลานภูมิรักษ์ 2นะครับ เป็นสวนภูมิรักษ์ 2นะครับ จังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมืองเนาะ นะครับตำบลในเมืองนะครับ ติดกับตลาดซอยเลี่ยง นะถ้ายังไงท่านใดสนใจออกกำลังกายที่อยู่ใกล้ๆได้ก็มาเลยนะครับ สำหรับวันนี้ Bally Ferio RS Channel นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับ สวนภูมิรักษ์ 2นะครับ สวัสดีครับ ช่วงแถมนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็ห้องน้ำใหม่เลย นะ ก็จะมีนี่ครับ มีเปิดตี 5ถึง8โมงนะครับ แล้วก็ 16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา นะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็จะแยกเป็นชายหญิง ใหม่หลายห้องเลยนะครับผม